จะสามารถทำให้ดีที่สุด วันนี้เจ้าภาพจึงได้ตั้งกองบุญกองกุศลหมายถึงว่าทำความดี แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา ตอบบุญแทนคุณเด้อแม่โคเอ้ย เกิดได้ไงมา65 ปี อยู่นำกันกินนำกันไปไฮ่ไปนาน้ำกัน กินท่านนำกันไปวัดไปว่าน้ำกัน ล้มหนีหายตายหนีจากผู้เจ้าไปก่อนเด้อแม่โคเอ้ย ไปก่อน เพราะอะไรคุณยายคุณตา เพราะว่าเราเกิดมานั้นจะมีอายุไข จะมีอายุไขกันหมดทุกคน หนึ่งหมดอายุไขก็สามารถสิ้นชีพวายชนได้ สองหมดเวรหมดกรรม เบิดเวรเบิดกรรมก็สามารถเสียชีวิตได้ สามหมดถึงอายุไขหมดทั้งเวรทั้งกรรม สามารถละจากโลกนี้ไปได้ ประการที่สี่ โรคภัยเบียดเบียน หรืออุบัติเหตุเบียดเบียน หรือทำร้ายตัวเองเบียดเบียน ทำให้สิ้นชีพวายชนได้ สี่ประการนี้จะทำให้คนต้องละจากโลกนี้ไปไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า